ย้ายไปบ้านกรุณา
อ่า
อ่า พอย้ายบ้านกรุณาปุ๊บลงมากินข้าวปุ๊บน้ำมดเขาเดินมาเลยเดินมาปุ๊บเดินมามอง ก็ถามว่าเรียนย่านนท์เหรอ เขาบอก ใช่ใช่ แต่เขาก็น้ำมดเขา เอาน้ำเทลงบนโต๊ะ แล้วเขียนเอาเอารูปเอาน้ำแล้วเขียนเป็นรูป สากลเราบอกรู้จักไหม บอกอ๋อรู้จักบอกอืม สากลแล้วก็ไป <laughs> แค่นี้
ยายโดนหวยแดกมาจากที่อื่น แต่ยายได้เลขเด็ดมาจากที่นี่
ตามมาเลยที่แอดเต็งเจ็ดเจ็ดบ้านใหญ่ให้โชค
เออ
มาแสดงตัว
เออ
มาแสดงตัวหน่อย
เหมือนอยู่มาอยู่พี่มดน่าจะอยู่มานาน
อืมอยู่อยู่มานานน่าจะอยู่มานานแล้ว เยอะเจอเข้าไปเจอผมก็เจอประชาชื่นเยอะมาก
อ๋อชื่นชื่นสั้นเขาแสบมากเลยนะ
เจอทั้งชื่นสั้นชื่นยาวไอ้ชื่นเออเจอชื่นสั้น ชื่นยาวเจอคนเดียวเก่งนักรบ
โอ
นัก้รบนักรบคุ้มภัยจำได้เพราะว่า เท่ว่ะ ขาวหล่อผมยาว เออแล้วก็